สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ ยินดีกับท่านที่นำหุ้นที่นำเสนอนะครับ ในช่อง YouTube นะครับไปต่อยอด แล้วก็ทำการซื้อขายนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ นะครับเราจะได้พิจารณากันนะครับสำหรับท่านท่านที่นะครับวิเคราะห์แล้วก็นำไปต่อยอดนะครับก็คือ อี พี ที่ห้าร้อยเก้าสิบนะครับหุ้น KISS นะครับ ซึ่งมีคุณหนุ่มกรรชัยนะครับเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับ คราวนี้ก็นะครับผมแนะนำ ว่าเป็น หุ้นสาย Passive Income นะครับ คนที่ต้องการรายได้เข้ากระเป๋าอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำ ทุกๆหกเดือนอย่างนี้นะครับส่วนต่างราคาเนี่ยถือว่าเป็นเป็นผลพลอยได้นะครับก็แสดงความยินดีกับท่านที่ได้เก็บหุ้นตัวนี้ในช่วงที่มันเป็นนี่แหละนะครับช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย นะครับเซ็ตลงมา หนึ่งพัน นะครับ ถึง หนึ่งพันสองร้อย จุดประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย จุดช่วงนี้ก็อยู่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย แล้วแต่นะครับเราก็ยังมีเวลานะครับซึ่งหลายท่านนะครับเก็บก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่พันจุดหรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนี่นะครับจะได้เปรียบมากๆนะครับเพราะว่า มีเซียน วี ไอ ออกมาบอกให้เก็บเงินสดบ้างนะครับหรือ นะครับเป็นช่วงที่คนทั้งหลายนะครับแพนิคกันนะครับก็คือต่างคนต่างรออะไรอย่างเงี้ยนะครับคนที่มีความองอาจกล้าหาญในหลักการลงทุน ที่ประเมินมูลค่าหุ้นแล้วนะครับสามารถที่จะได้รับผลตอบแทนแบบ สองส่วนแบบเนื้อๆเลยนะครับอย่างหุ้น KISS เนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆก็จากวันที่ผมนำเสนอไป ยี่สิบแปด สิงหานะครับวันนั้นเนี่ยราคาวันที่ผมทำคลิปเนี่ยนะครับมันอยู่ที่สองบาทแปดสิบนะครับสองบาทแปดสิบ สองบาทแปดสิบเนี่ยถือว่านะครับวันนี้มันปรับตัวขึ้นมานะครับปรับตัวขึ้นมา ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่สามบาทกว่าๆเนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นไปสูงสุดสามบาทสิบนะครับ ปิดที่สามบาทแปดสตางค์อย่างเงี้ยนะครับมันก็ขึ้นมานะครับประมาณยี่สิบแปดสตางค์ละนะครับเราไปดูประวัติราคาย้อนหลังก็ได้นะครับแค่ไม่กี่วันเองนะครับเพื่อนๆยี่สิบแปดสิงหาเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับวันที่ยี่สิบแปดสิงหาวันที่ผมนำเสนอเนี่ยวันนั้นนะครับช่วงที่อัดคลิปนำเสนอ ใน อี พี ที่ห้าร้อยเก้าสิบนะครับเพื่อนๆลองไปฟังดูได้นะครับเผื่อเพื่อนๆนำไปต่อยอดเนี่ยใครที่เข้าซื้อถือลงทุนในช่วงนั้นนะครับเห็นไหมครับวันที่ผมนำเสนอนะมันลงไปต่ำสุดคือสองบาทเจ็ดสิบแปดถ้าใครได้สองบาทเจ็ดสิบแปดนะครับขึ้นมาตอนนี้มันสามบาทแปดนี่ก็สามสิบสตางค์ละ เหมือนกับคุณได้รับปันผลฟรีๆเลยนะครับในแต่ละปีแล้วถามว่าสามสิบสตางค์ที่มันขึ้นมาเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละนะครับอ่า หมายความว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ นำคำแนะนำนะครับหลังจากฟังไปแล้วนะครับไปศึกษาเพิ่มเติมว่าเออมันมีรายงานประจำปีให้ศึกษาอ่านเราก็ไปดูว่าเขาทำธุรกิจอะไรนะครับอย่างตัวนี้เกี่ยวกับความงามอย่างนี้มันจะมีคนเลิกกินเลิกใช้ไหมอย่างนี้นะครับเขาพัฒนานะครับคือจ้างผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านความงามและสุขภาพอย่างนี้นะครับถ้ามันอยู่ในเทรนด์เนี่ยเราก็ไปต่อยอดแล้วเราก็ดูนะครับประเมินดูนะครับแล้วคราวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็แค่รอนะครับรอรวยนะครับรอรวยจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยเขาจ่ายปันผลนะครับณวันที่ผมนำเสนอไปใช่ไหมครับมันอยู่ที่ราวๆเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับอย่างปีนี้ปีหกแปดนะครับอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับสามสิบเมษายนเนี่ยเขาจ่ายปันผลนะครับสิบสองสตางค์ นะครับสิบสองสตางค์แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยครับเขาจ่ายปันผลอีกสิบสตางค์นะครับรวมแล้วก็คือเป็นยี่สิบสองสตางค์ ถามว่ายี่สิบสองสตางค์เนี่ยนะครับเวลาเราเอาไปหารต้นทุนเนี่ยสมมติว่าต้นทุนเพื่อนๆอยู่ที่สามบาทนะครับเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะ จุดสองสองนะครับหารสามบาทนะครับคูณด้วยหนึ่งร้อย อ่าเพื่อนๆจะทราบทันทีว่าโอ้นะครับ อ่าเราได้รับปันผลอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เจอภาษีหักหน้าที่จ่ายอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะเหลืออยู่ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราจะได้เงินสดปันผลเข้าบัญชีเราจริงๆคือ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับข้าววันที่ผมนำเสนอมานะครับเพื่อนๆก็นะครับนอกจากนะครับถ้าซื้อรับปันผลนะครับแล้วก็ซื้อเพิ่มเนี่ยส่วนต่างกำไรจากสองบาท เจ็ดสิบแปด สองบาทแปดสิบขึ้นมาปัจจุบันเนี่ยนะครับสามบาทแปดเนี่ยเรานะครับมีส่วนต่างอยู่ประมาณนะครับยี่สิบแปดนะครับเอายี่สิบแปดก็พอนะครับหาร สองจุดแปด นะครับคูณด้วยหนึ่งร้อย อ่าเพื่อนๆจะทราบทันทีว่าเห็นไหมครับ capital gain ก็เป็นของแถมเป็นโบนัสปันผลเพื่อนได้แล้วนะครับ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ซื้อถือลงทุนระยะยาวไปเลยจะกี่ปีก็ว่ากันไปนะครับสามปีห้าปีสิบปีเพราะว่ามันเป็นพอร์ต เกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับพอร์ต ดี ซี เอ หรือพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรับนะครับหรือพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับเพื่อนๆสามารถตั้งชื่อพอร์ตได้ตามจุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าหมายของเพื่อนๆนะครับว่า พอร์ตนี้เพื่ออะไรอย่างเช่นเพื่อการศึกษาของ ลูกๆหรือบุตรหลานอย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าเพื่อนๆนะครับ มีระยะเวลาการลงทุนอยู่ สิบ ปี สมมุติว่าเพื่อนอยู่เพื่อนๆมีลูกอยู่ปสองอย่างเงี้ยเรานับไปหาปหกแล้วก็มหกเนี่ยมันสิบปี นะครับสิบปีเราก็คำนวณแล้วว่าอ๋อถ้าเราจะลงทุนในในพอร์ตนะเพื่อการศึกษาของลูกสิบปีเนี่ยเราจะซื้อถือลงทุนในหุ้นแบบไหนนะครับเราก็เน้นเป็นหุ้นที่ มีมูลค่านะครับเหมาะสมแล้วก็จ่ายปันผลสม่ำเสมออย่างนี้ส่วนต่างราคาเนี่ยเป็นผลพลอยได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเริ่มจากทุน หนึ่งแสน บาทมันก็จะกลายเป็นหนึ่งล้านบาทได้นะครับ หรือหนึ่งล้านกว่าบาทได้ อันนี้คือเพื่อนๆสามารถทำได้นะครับอาจจะไม่ต้อง ทบเงินเลยก็ได้นะครับหนึ่ง หนึ่งแสนบาทอย่างเงี้ยนะครับเป็นก้อนเดียวเลยนะครับสำหรับเพื่อทุนการศึกษาของลูกในสิบปีทำไมมันกลายเป็นหนึ่งล้านได้เพื่อนๆก็ลองใช้พลังทวีของเงินทบต้นนะครับได้ปันผลมาก็เอากลับเข้าไปซื้อได้ปันผลมาก็เอากลับเข้าไปซื้ออย่างเงี้ยนะครับ รอให้มันครบสิบปีก็เอามาจ่ายเป็นค่าเทอมของลูกอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะ มันจะมีเป้าหมายว่าเพื่อใครเพื่ออะไร นะครับอย่างเช่นเพื่อการศึกษาของลูกอย่างนี้นะครับเพื่อตัวเราด้วยนะครับเพื่อลูกด้วยอย่างเงี้ยนะครับเราก็สบายใจนะครับ ระยะเวลาเท่าไหร่นะเป้าหมายด้านระยะเวลาอย่างเช่นสิบปีอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเขียนสัญญาการลงทุนหรือเราก็ต้องนะครับ ยินยอมพร้อมใจกันทั้งสามีภรรยาอย่างเงี้ยช่วยกันนะครับ ข้อสามก็คือเป้าหมายผลตอบแทนนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีอย่างเงี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับได้ ได้ได้ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ นะครับมันก็จะกลายเป็นว่า เพื่อนๆจะใช้ระยะเวลาประมาณสิบปีนะครับเพื่อจะเป็น สองแสน บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับสามารถทำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันจะเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆละนะครับ ถ้า มีความรู้นะครับ ผลตอบแทนที่คู่ควรมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับแล้วก็อย่างเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ฟังไปแล้วอย่าเพิ่งเชื่อนะครับเพื่อนๆควรจะนำไปพิสูจน์ทดสอบไม่ใช่ว่าไม่เชื่อแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับเออเราเป็นผู้มีสติปัญญาในหุ้นเป็นของตัวเองอยู่แล้วเรารับผิดชอบนะครับการลงทุนของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็นำมานะครับเล่าสู่กันฟังแล้วก็แสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ซื้อถือลงทุนในหุ้น KISS ไปนะครับซึ่งอยู่ใน อี พี ที่เห็นไหมครับห้าร้อยเก้าสิบนะครับซึ่งวันนี้นะครับขยับตัวขึ้นมาพุ่งขึ้นมาจากสองบาทแปดสิบอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมาที่สามบาทสิบ สามบาทแปดอย่างเงี้ยนะครับก็จะอยู่ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับคนที่นะครับ ทำเป็นอย่าง หนึ่งแสน เนี่ยมันก็จะกลายเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ละนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ พิจารณาการลงทุนได้นะครับอย่างถ้าสมมติว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งแสนเนี่ยแค่ไม่กี่วันเองจาก ยี่สิบแปด วันนี้วันที่ แปด อย่างนี้นะครับ ก็ประมาณ สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด วันเนี่ยนะครับอย่างถ้าเพื่อนๆลงทุนใน พอร์ตนะครับ Passive Income เนี่ยครับพอร์ตที่มีรายได้เข้ากระเป๋านะครับสม่ำเสมอเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้ วี ไอ เชิงรุกนะครับกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อเสริมเนี่ยนะครับเพื่อนๆอาจจะได้ใช้ระยะเวลานะครับหมายความว่า ผลตอบแทนตามระยะทางของเวลาใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปเพิ่มในพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยหรือพอร์ต Passive Income หรือพอร์ตเพื่อการศึกษาของลูกได้อย่างว่องไวเลยนะครับแล้วก็บรรลุเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้นะครับคู่ควรกับเรานะครับ ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนๆแล้วก็ส่วนตัวอื่นนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะลองตรวจสอบดูได้นะครับว่าหุ้นตัวไหนน่าสนใจอะไรยังไงนะครับแล้วก็มุมมองนะครับโดยเฉพาะมุมมองทางด้านตัวเลขนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ รวยทรัพย์รวยปีติสุรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ